คุณรู้ใช่ปะว่าโอลิมปิกเกมมันคือการรวมตัวของคนที่เก่งที่สุดของแต่ละประเทศมาแข่งขันกีฬาด้วยกัน ซึ่งปัจจุบันมีถึง สามสิบสาม ประเภทกีฬา และมาราธอนถูกจัดให้อยู่ในหมวดของกรีฑา ซึ่งก็เป็นหนึ่งใน สามสิบสาม ประเภทกีฬาเช่นกัน แล้วคุณรู้ไหมครับ ว่าใครคือนักวิ่งมาราธอนหญิงคนแรกที่คว้าแชมป์การแข่งขันวิ่งมาราธอนในโอลิมปิกเกม ชื่อของเธอคือ Joan Benoit Samuelson นักวิ่งระดับตำนานผู้เป็นสาวน้อยตลอดกาล ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เธอเข้าแข่งขันบอสตันมาราธอน งานวิ่งที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และคว้าอันดับที่หนึ่งไปด้วยเวลา สองชั่วโมง สามสิบห้า นาที สิบห้า วินาที ทำลายสถิติของสนามนี้ถึง แปด นาทีด้วยกัน สองปีต่อมาเธอได้กลับมาแข่งบอสตันมาราธอนอีกครั้ง และแม้ว่าครั้งนี้เธอจะเข้าเป็นอันดับที่สาม แต่เวลาของเธอกลับดีขึ้นถึง ห้า นาทีด้วยกัน หลังจากนั้นภายในปีเดียวกัน เธอได้เผชิญกับอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวาย และได้เข้ารับการผ่าตัด แต่ดูเหมือนว่าอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายของเธอก็ยังหยุดความร้อนแรงของเธอไม่ได้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เธอกลับมาคว้าแชมป์บอสตันมาราธอนอีกครั้ง และครั้งนี้ไม่เพียงสร้างสถิติของสนามเท่านั้น แต่เวลา สองชั่วโมง ยี่สิบสอง นาที สี่สิบสาม วินาทีของเธอ ยังกลายเป็นสถิติโลกณเวลานั้นอีกด้วย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนการแข่งขันคัดเลือกตัวแทนของประเทศเพื่อไปโอลิมปิกจะเริ่มขึ้น ระหว่างที่เธอกำลังซ้อมวิ่ง ยี่สิบ ไมล์อยู่นั้น หัวเข่าของเธอกลับมีอาการบาดเจ็บอย่างรุนแรง ทำให้เธอต้องเข้ารับการผ่าตัดก่อนวันแข่งเพียง สิบเจ็ด วัน แต่อย่างว่าคนมันจะเป็นตำนานนะครับ อยู่ๆหัวเข่าของเธอก็กลับดีขึ้นมาก และสามารถลงแข่งขันคัดเลือกตัวแทนของประเทศเพื่อไปโอลิมปิกได้ การแข่งขันนั้นจัดขึ้นที่วอชิงตันในระยะมาราธอน เธอใช้เวลาไปเพียง สองชั่วโมง สามสิบเอ็ด นาที สี่ วินาที คว้าตั๋วไปโอลิมปิกได้สมใจ สาม เดือนต่อมาเมื่อการแข่งขันโอลิมปิกที่ลอสแองเจลิสเริ่มขึ้น เธอก็ไม่ทำให้กองเชียร์ของสหรัฐอเมริกาผิดหวัง โดยคว้าเหรียญทองไปครองด้วยเวลา สองชั่วโมง ยี่สิบสี่ นาที ห้าสิบสอง วินาที พร้อมสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นผู้หญิงคนแรกที่ชนะการแข่งขันมาราธอนในโอลิมปิก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เธอคว้าแชมป์ชิคาโกมาราธอนไปด้วยเวลา สองชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาที ยี่สิบเอ็ด วินาที นับเป็นสถิติที่เร็วที่สุดของนักวิ่งหญิงชาวอเมริกันณเวลานั้น ยี่สิบห้า ปีต่อมาเธอกลับมาลงแข่งชิคาโกมาราธอนอีกครั้ง และวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ สี่สิบสาม ของรายการ ใช้เวลาไปเพียง สองชั่วโมง สี่สิบเจ็ด นาที ห้าสิบ วินาที อย่าลืมนะครับว่านี่คือสถิติของคนที่มีอายุ ห้าสิบสาม ปีด้วยกัน แต่เธอบอกว่าเธอก็เคยมีสถิติที่แย่เหมือนกันนะ อย่างตอนเธอลงที่ เอเธน Classic Marathon เธอวิ่งแบบเรื่อยๆและจบด้วยเวลา สามชั่วโมง สอง นาที นั่นนับเป็นสถิติที่แย่ที่สุดของเธอในการวิ่งมาราธอน ใช่ครับ อันนั้นช้าสุดของเธอแล้วครับ ปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสาม และ สองพันสิบห้า ทั้ง สาม ปีนี้เธอได้ลงแข่งบอสตันมาราธอนและติดอันดับในรุ่นอายุของเธอมาตลอด แต่กลับไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในสถิติของ ไอ ดับเบิลยู เอ เอฟ สหพันธ์สมาคมกรีฑานานาชาติ ปี สองพันสิบเก้า ด้วยวัย หกสิบสอง ปี เธอกลับมาลงแข่งบอสตันมาราธอน รายการที่ทำให้เธอนึกถึงความทรงจำของตัวเอง สาวน้อยเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วที่วิ่งเข้าเส้นชัยมาพร้อมกับหมวกเบสบอลของทีมบอสตันเรดซ็อกซ์ โดยเป้าหมายของเธอในปีนี้คือ ห้ามเข้าเส้นชัยช้ากว่าตัวเองเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วเกิน สี่สิบ นาที ดูเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับ เพราะสถิติเก่าของเธอคือ สอง ชั่วโมง สามสิบห้า นาที สิบห้า วินาที นั่นแปลว่าผู้หญิงวัย หกสิบสอง ปีคนนี้จะต้องวิ่งต่ำกว่า สาม ชั่วโมง สิบห้า นาที สิบห้า วินาที แต่ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับควีนของรายการนี้ครับ เธอเข้าเส้นชัยพร้อมกับบีบหมายเลข หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เสื้อโบดิน หมวกบอสตันเรดซ็อก และรอยยิ้มที่ยังคงน่ารักเหมือน สี่สิบ ปีที่แล้ว และที่น่าทึ่งกว่านั้น เธอใช้เวลาไปเพียง สาม ชั่วโมง สี่ นาที ดีกว่าที่เธอตั้งเป้าไว้ถึง สิบเอ็ด นาที และคว้าที่หนึ่งรุ่นอายุ หกสิบถึงหกสิบสี่ ปีไปครอง และที่พีคไปกว่านั้น เราคงจินตนาการว่าเธอต้องใส่รองเท้าวิ่งคาร์บอนสุดจี๊ดอย่างตระกูลเน็กเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ แต่เธอกลับเลือกใส่รองเท้าวิ่งสุดแสนจะเรียบง่ายอย่างเปกาซัส ซึ่งเธอก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่เธอไม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวใดๆทั้งสิ้นเลย เป็นไงกันบ้างครับ เรื่องราวของป้าโจน เราว่าเราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆจากป้ากันจริงๆ ที่แน่ๆคืออายุมันไม่สามารถทำอะไรคนที่มีเป้าหมายและความพยายามได้หรอกครับ และจากที่เราอยู่ในวงการวิ่งมา ห้าหก ปีเนี่ย เราบอกได้เลยว่าเพศหญิงอ่ะคือเพศที่มีความพยายามมากกว่าเพศชาย เราหวังว่าเรื่องราวของป้าโจนเนี่ยอาจจะไปปลุกไฟในตัวของคุณ หรือใครบางคนให้ออกมาวิ่ง คอมเมนต์สิ่งที่คุณรู้สึกหลังจากฟัง อี พี นี้ได้นะครับ เราฝากสาระรันไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็เหมือนเดิมเลยครับ กดไลค์ กดแชร์ คือเราเห็นแล้วมันมีกำลังใจในการทำต่อไปเรื่อยๆจริงๆนะครับ และอีกอย่าง อย่าลืมไปโหลดแอปพลิเคชันของเรานะครับ เผื่อวันไหนเพื่อนๆลืมเข้ามาดูใน YouTube อย่างเงี้ย ในแอปพลิเคชันมันจะบอกตลอดเลยว่า ตอนนี้คลิปอะไรกำลัง on อยู่บ้าง เช่นสาระรัน อี พี สาม มันจะมาหรือยัง ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ